ด้วงกรีดใบมะม่วง ตัวเล็กแต่สร้างปัญหาใหญ่ หน้าตาด้วงเป็นยังไง วันนี้ผมจะพาไปชมครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เองพามาอยู่ตรงแปลงที่ผมทำมะม่วงเสียบยอดไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ ยอดอ่อนเนี่ยกำลังเริ่มแตกยอดมานะครับ เพราะว่าชุดก่อนหน้าเนี่ยมันแตกยอดไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมเองที่ชะล่าใจคิดว่า ไอ้ด้วงพวกนี้มันคงไม่มาลงยอดมะม่วงที่ผมเอาวางไว้ใกล้บ้าน แต่ที่ไหนได้ครับ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยกลายเป็นว่ามันเข้ามาทำลายชั่วข้ามคืนนะครับ ยอดมะม่วงที่เพิ่งเริ่มแตกใบอ่อนใหม่เนี่ย มันกัดของผมกุ้นหมดเลยครับ แล้วก็เหลือแต่ยอดกุดๆไว้ คราวนี้หลายท่าน อาจจะเคยเห็น อาจจะเคยดูเรื่องของด้วงกรีดใบมะม่วง คราวนี้ว่า เรามาลงลึกกันว่าหน้าตาของด้วงเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันเข้ามาทำลายใบมะม่วงของเราเนี่ยมันทำไปเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้กินนะครับ มันกรีดทิ้ง คือมีใบอ่อนมะม่วงเนี่ยกี่ใบก็ช่าง มันจะทำการ กรีดทิ้ง แล้วก็บางทีมันก็เจาะเป็นรู ซึ่งความเสียหายหลังจากที่มัน เข้าทำลายแล้วนะครับ ก็คือใบมะม่วงของเราเนี่ยจะถูกกรีดทิ้งหมดเลยใบอ่อนนะครับ แล้วก็ ตัวมันเองเนี่ยมันก็จะนำพาโรคเชื้อรานะครับ เอามาติดไว้ที่ ต้นมะม่วงของเรา เวลาโดนพวกมันกัดกินไปแล้วเนี่ย มันจะทิ้ง เชื้อราพวกนี้เอาไว้ ก็ทำให้ต้นมะม่วงเราเนี่ยติดเชื้อราไปที่ใบอ่อน ทำให้ต้นมะม่วงเนี่ยไม่ ชะงักการเจริญเติบโตแทนที่มันจะแตกใบออกไปนะครับ แล้วคราวนี้ในการดูแลป้องกันไอ้ด้วงพวกนี้นะครับ ควรจะต้องดูแลยังไง ก่อนอื่นเมื่อเราเห็น ใบมะม่วงเรานะครับ เริ่มแตกยอดอ่อนมา ให้เราเนี่ย ใช้สารป้องกัน สารป้องกันตัวนี้ก็จะเป็นสารทั่วไปเป็นแบบผง จะไม่มีผลกระทบต่อใบอ่อนนะครับ ถ้าเราใช้สารเป็นแบบน้ำมันเนี่ยก็มีส่วนผสมที่อาจจะไปทำให้ใบอ่อนเนี่ยมันกระทบกระเทือน อาจจะเกิดใบไหม้และทำให้ใบอ่อนเราเนี่ยเสียหาย แต่ถ้าเราใช้สารแบบผงนะครับ ที่ผมจะพูดถึงตรงนี้มันจะปลอดภัยนะครับกับ ใบอ่อนมะม่วงของเรานะครับ ที่เพิ่งเริ่มแตกออกมา ก็จะใช้สารคาร์บริล85นะครับ หรือสารที่เราเจอในท้องตลาดแล้วชอบเรียกกัน เซฟวิน85 สารที่ชื่อสามัญนะครับ ก็ เป็น ชื่อสารคาร์บอริล85 แต่ถ้าชื่อทางการค้าเนี่ยเขาจะเรียกกันเซเว่น85 คือมันเรียกกันจนติดปากแล้ว ตัวนี้เองเนี่ย จะสามารถใช้ป้องกัน ด้วงกรีดใบพวกนี้ได้แล้วไม่มีผลกระทบต่อยอดมะม่วงอ่อนนะครับ แล้วการฉีดพ่นล่ะฉีดพ่นช่วงไหนการฉีดพ่น ให้ทำการฉีดพ่นช่วงเย็นนะครับเพราะว่าช่วงแดดร่มลมตกเนี่ยไอ้ด้วงพวกนี้มันจะเริ่มเข้ามา ที่ใบมะม่วงอ่อนของเรานะครับแล้วก็พอช่วง โพเพเนี่ยจะเริ่มมาเยอะมากและกลางคืนเนี่ยมันจะเข้าทำลายเต็มที่เลยคือมีใบ ยอดอ่อนมะม่วงที่เป็นใบอ่อนๆเนี่ยกี่ฉัดก็ตามมันจะทำการกัดทิ้ง ร่วงหล่นลงมาที่โคนต้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เราพบเจอหลังจากที่มันกัดทิ้งลงมาเนี่ยมันยังฝากไข่ไว้ที่ใบที่มันกัดทิ้งลงมานะครับก็คือ ปล่อยให้ ไข่ของมันที่อยู่กับใบมะม่วงเนี่ย ร่วงลงมาที่พื้นร่วงลงมาที่พื้นเพื่อมาทำการ ฟักตัวอยู่ในดินนะครับพอฟักตัวแล้วเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นวัฏจักรของไอ้พวกด้วงกรีดใบนี้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นถ้าเราเจอก่อนที่เราจะฉีดพ่นสารนะครับก็ให้ทำการเก็บยอดอ่อนมะม่วงที่ร่วง บนดินนะครับ เอาไปฝัง หรือเอาไปเผาทำลายนะครับจะได้ลดวัฏจักรการเกิดของด้วงกรีดใบขึ้นมาอีกก็จะทำให้มะม่วงเราเนี่ย ปลอดภัยจากการที่โดนด้วงกรีดใบเข้าทำลายนะครับบางครั้ง หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วไอ้ด้วงกรีดใบเนี่ยมันเข้าทำลาย คือจะค่อยๆกรีดกรีดกรีดจนใบอ่อนมะม่วงเราเนี่ย ร่วงหล่นลงมานะครับแล้วก็หน้าตาของด้วงกรีดใบที่ผมเอามาแทรกในวิดีโอนะครับก็จะเป็นด้วงกรีดใบที่ เข้ามากัดกินใบอ่อนมะม่วงนะครับก็จะเป็นรูเต็มไปหมดถ้ากัด กินแบบนี้นะครับมันจะทิ้งเชื้อราไว้ ทำให้ใบมะม่วงเราเนี่ย เป็นเหมือนใบไหม้นะครับแต่จริงๆแล้วคือติดเชื้อราที่ยอดอ่อนมะม่วงไปก็จะทำให้ ต้นมะม่วงเราเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยก็จะมีอยู่หลายชุดนะครับชุดที่ ผ่านพ้นไปด้วยดีไม่โดนนะครับชุดที่โดนยอดกุดหมดก็ต้องรอแตกแล้วก็เราเนี่ยจะต้องพ่นสาร ป้องกันซึ่งของผมเนี่ยพ่นสัปดาห์ละครั้งเลย ฝนมันตกนะครับพอฝนตกมันก็เกิดการชะล้างสารก็จะเสื่อมสภาพไป แมลงก็จะกลับเข้ามากินใบมะม่วงใหม่ของเราได้ซึ่งหน้าฝนเนี่ยจะเป็นอะไรที่พีคมากเราก็ควรจะต้องมีการป้องกัน การ เข้าทำลายของด้วงกลีบใบตามที่ผม ใช้สารป้องกันไปนะครับหาก คิดว่าสารที่พ่นไปแล้วเนี่ยมันจัดการไม่อยู่ก็ให้ทำการ สลับสารนะครับหรือ ลองใช้สารอื่นบ้างก็ลองปรึกษาร้านที่เขาขาย เคมีภัณฑ์เกษตรนะครับร้านเกษตรเนี่ยก็ เอารูปถ่ายนะครับไปถามเขาว่ามีสารป้องกันกำจัดไอ้พวกด้วงพวกนี้ไหมนะครับก็ ถ้าเป็นที่ผมเนี่ยผมจะใช้เป็นสารเซเว่น85นะครับเพราะว่าจะไม่มีผล ต่อยอดอ่อนมะม่วงนะครับวันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับแล้วก็มีภาพประกอบมาให้เห็นว่ามันกำลังเข้าทำลายจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับแล้วก็เอาไปจัดการได้อย่างถูกต้องนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe ครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ